บ่าแจม งามหน้านะมึงเนาะ ออกบ้านมาตั้งแต่เจ๊า บอกกูว่ามาลกหญ้าบ่ใจ้กา ฮะ ไปว่ามานั่งฮากเลยเหล้าอยู่โต้งกับป้อหลวงนี่เต๊อะ บ่าห่านี่ กูโทรหาก็บ่ฮับ ยังบ่ปิดเครื่องใส่กูแหม
เนี่ยห่านี่ หิงเขี้ยวยังขึ้นไวติ๊กติ๊ก
โอ้ เจมส์ นี่ไปไหนมา ไปเที่ยวหญ้ากา
เผี้ยวไฮ่ปุ้น ละไว้เดือนเดียวบ่ได้ หญ้าขึ้นเต็มบึดๆ ไผได้ใจ๊ยาฆ่าหญ้าหื้อกา
โอ้ ว่าไปเลย เดี๋ยวนี้เปิ้นใจ๊น้ำหมักกั๋นแล้วบ่าเจมส์ ใผมาใจ๊ยาฆ่าหญ้ามันเป๋นมลพิษ เดี๋ยวคิงมันลามใส่โต้งป้อหลวงเนี่ยได้นะ
แล้วป้อหลวงมาอะหยังนี่นี่
มายื้อผ่อไฮ่ผ่อนานะกะ เครียดๆ อยู่ หันข้าวเขียวๆ อยู่ เย็นอกเย็นใจ๋เฮ้ย มา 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 ใส่เหล้ากับป้อหลวงสักโบกสองโบกกั๋นมา
แต๊กาป้อหลวง อารมณ์นี่นี่
ช่วงนี้เครียดๆ อยู่ไง มา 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 คือว่านัก มา มานั่งก่อน
มา แล้วก๋านพอแล้ว มา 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 มันเป๋นอย่างใดนะป้อหลวง เล่าหื้อผมฟังผ่อลอ
โอ้ย เจมส์เว้ย ป้อหลวงก็เครียดแต๊นะ แล้วปอยก่ำลังแล้วไปเนี่ย เอาเมาะขึ้นบ้านใหม่วะ เดี๋ยววันศพวะ พูกวันฮือแต่งงานเมาะ ซองเต็มบ้านนั่นเจมส์ เงินเดือนป้อหลวง 9,000 ปอใจ๊หยังนะเจมส์เว้ย
หัวอกเดียวกั๋นเนี่ยป้อหลวง อี่ฝ้ายอะใจ๊ตังค์เก่งปะโธ่ ขอสตางค์ใจ๊ติ๊กติ๊ก โทรศัพท์ผมรั่ว ผมขอสตางค์ซื้อใหม่ มันก็บ่หื้อผมซื้อ ผ่อนี่ แบตก็เสี้ยงแล้วเนี่ย ดู ผ่อละ
เออ นั่นเต๊อะ ปะ อ่ะ อ่ะ ยก ยก
บ่าห่าเจมส์นี่หอ ไปลกหญ้าตั้งแต่เจ๊า บ่เข้าบ้านตั้งแต่เดียว โทรหาก็บ่ฮับ เดี๋ยวกูขอไปตวยผ่อมันตี้โต้งเต๊อะ มันลังหญ้าหวานคอต๋ายหั้นนะก้า เฮ้ย
ไปเครียดมันป้อหลวง 2-3 เดือนเฮาก็เกี่ยวข้าวละ เอามา ชนแก้ว
บ่าห่านี่ มาลักกิ๋นเหล้าตี้โต้งนี่กา มึงเจอกู เดี๋ยวก่อน
เหล้าลาดใดมาคิวนะคิวอ่ะ
บ่าแจม งามหน้านะมึงเนาะ ออกบ้านมาตั้งแต่เจ๊า บอกกูว่ามาลกหญ้าบ่ใจ้กา ฮะ ไปว่ามานั่งฮากเลยเหล้าอยู่โต้งกับป้อหลวงนี่เต๊อะ บ่าห่านี่ กูโทรหาก็บ่ฮับ ยังบ่ปิดเครื่องใส่กูแหม
ไอ้ฝ้าย มึงจะไปจ่มหื้อมันไง มันล้ำมันเหลือเนี่ย มึงหันมาดิ มึงก็จ่มหื้อมันนั่นแหละ มึงหันกับโทรศัพท์มันแบตหมดนั่นแหละ ฮะ มันจะซื้อไหมมึงก็ไปซื้อให้มัน ตังมันก็เอาให้มึงหมดมันจะโจมหาพ่อของหยัง
ทำไมว่าสั่งโคปะหลวงเฮ้ย ปะหลวงก็ห้อมจะกล้าสตังค์ตึงวันนี้มันซอกเขียมขนาดไหนฮะโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ตั้ง 4-5 หมื่นก่อนจะเอาตังค์ไหนไปซื้อให้มัน
หมวก4-5 หมื่นนี่มันได้แล้วฝ้ายเอ้ยสตางค์หากะหึ่งไปหมดอ่ะโทรศัพท์เครื่องเดียวมือหาตุ้มได้เลยไง
คิงนักเป่าเล่นเหรอเจมกูซื้อเครื่องปั้นส่งไปคิงมาเอาเหรอป้าเอาอย่างตั้ง 4-5 หมื่นฮะคิงมีตังค์มากขนาดเลยกะฮะ
ยังเขาจะ เถียงกันหาตายยังนะโอ้โหเฮ้ย เอาเจม เอา พาวเวอร์แบงค์หลวงไปชาติเหรอ เนี่ยไอ้ไฟ ถ้ามึงบ่ซื้อคือมันน่ะ โทรศัพท์ใหม่มึงก็ซื้อ power bank ให้มันกะ
มาซื้อปะหลวง พาวแบงค์อันเนี้ยแปลงก่อกับหัวใจดีก่อกับหัว
มันเป้งไงไฟ มึง400-500มึงเนี่ยใจเนี่ยมันออกบ้านใจได้ไป3 วันบุญ เนี่ยประชาติได้ไป4-5 เครื่องบุญอยู่ได้ไป10-20 ชั่วโมงบุญหูกอ ยี่ห้อเดดซิงเป็นนี้10,000 มิลลิแอมป์กันนะมึงหูกอ ซื้อให้มึงขวามึงเห็นเลย
โอ้ ฝ้าย ชาร์จกำเดียวได้แบตขึ้นจะรวยเฮ้ย ฝ้ายซื้อให้สักอันกะ
มาซื้อมาซื้อ กูจะเอาสตางค์ไหนมาซื้อคิงฮะ
อันล่ำเดือไอ้ไฟ อันเอาของปุหลวงไปเถอะไป
ฮะ แต่กับปะหลวงอุ้ยปะหลวงบ้านเขานี่มันใจดีขนาดแต่ว่านี่ฮะขอบคุณจะนักนะเจ้า
ให้บอกมึงมาปุหลวงนี่คือมือฟรี มึงเนี่ยต้องมานั่งกินเหล้ากับเจมกับปุหลวงก่อน ปุหลวงจะคือ
ได้เลยเจ้าปะหลวงเฮ้ยอันเจ้าขอจัดสักบอกก็แล้วกันนะ
เจมส์ ลอกเหล้าเมียเหรอ
อีกะเมียที่รักจ๋า
เพื่อผัวสุดที่รักของเมียนะเมียคนนี้เนี้ยได้กูอย่าง
เฮ้ยบอกไฟ ออกตังค์300-400ซื้อให้ผัวอันเดียวไปได้ เอาของหูไปเหีย เดี๋ยวก่อนให้แกตึกเหล้ามันจน อ่ะไปยก โอ้กี่โมงกี่ยามมันนี่ โอ้เดี๋ยวปหลวงปีก่อนเนอะ
ไปได้จะได้ปะหลวง ปะหลวงมากินเหล้าก็เจ้าอ่ะเจ้าซามากินเหล้าแต่ปะหลวงเนี่ยปะหลวงจะเป๊กเหล้าได้จะได้
แล้วเรา
เอ้ยจ้างมาเป็นเสื้อมาใหม่เดี๋ยวเนี่ยเจ้าเรียกปะหลวงเองจะมุดจะกี่ปลายล้าน
เฮ้ยพวกนี่ เขาบอกแบ่งซื้อผัวมันกี่บาทซื้อตาเหล้านี่สิเป็นปันนี่ยอมจ่ายเนาะ โอ้ไหวแล้วปหลวงไปแล้วไปแล้วปหลวงไปไหม
โอ้อย่างจะได้นะฟังไปเตี้ย
เอาเถอะเอาเถอะไปแล้วไปแล้ว
จวนมากิ๋นเหล้าหนีละว่ะนะ
เออ เอาว่ะ
เอาจากมัน มันปล่อยมันไป
เอ้ย เอาอะ เดี๋ยวบูบจะลาดมาเว้ย อยู่อะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ป้อหลวงหัววองนี่ก็ได้ จุมากิ๋นเหล้าแล้วหนีปิ๊กบ้านเนี่ย อีห่านี่ก็ได้ หน้าตี้ซื้อเผาแป้งนะ อย่างมันก็ต้องเมาจี้แล้ว โอ้ย ห่านี่ ให้วิ่งได้